เป็นโครงการหนึ่งที่เจ้าของโครงการเนี่ยตั้งใจจะโชว์ลาย นะตั้งใจจะโชว์ลายอิฐเลยนะแล้วก็ไม่ต้องการที่จะมีเอ็นกลางด้วยเห็นไหมฮะเขาต่อขึ้นไปเนี่ยสูงเนี่ยร่วม5เมตรช่างร่วม5เมตรได้ไหมสูงเนี่ย5เมตร นะสูงไปร่วม5เมตรนะครับไม่ทำเอ็นกลางด้วยแต่สิ่งที่เขาทำคือเขาใส่เหล็ก3ช่วงเนี่ยเขาใส่เหล็กยาว ใส่เหล็กยาวเลยจากเสาชนเสานะครับเสาชนเสา นะครับทีนี้เหล็กยาวตรงนี้มันไปอยู่ตรงไหนมันไปอยู่บนหัวอิฐ นะครับแล้วก็ ผมก็ไปดูว่ามันปิดช่องอากาศไหมจริงๆมันปิดช่องอากาศนะแต่เขาเอาไปเปิดช่องอากาศช่วยใต้อิฐนะครับก็เลยทำให้ผนังนี้ยังคงทำหน้าที่ได้แล้วก็ไม่ต้องมีเอ็นกลางด้วยนะครับโอเคครับ อันนี้เป็นผนังด้านที่โดนแดด นะครับ38องศานะครับ มาดูอีกฝั่งนึง